เหรียญ หนึ่งบาทเล็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า เหรียญนี้พศนี้ จำนวนการผลิต สี่ล้านสองแสนเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้ จะมีทั้งหมดอยู่สองบล็อก ก็คือดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่คือ บล็อกที่เราเรียกกันว่าช่อฟ้าสั้น และนี่คือ ที่เราเรียกกันว่าช่อฟ้ายาว ในจำนวน สี่ล้าน สองแสนเหรียญนี้ ช่อฟ้าสั้นจะพบเจอได้เยอะจำนวนมากกว่า แต่ ช่อฟ้ายาว พบเจอได้น้อยและไม่ทราบ จำนวนการผลิตที่แน่ชัดสำหรับสองบล็อกนี้ เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่าก็คือ บล็อกที่เป็นช่อฟ้ายาว เหรียญที่มีราคาถูกลงมาก็คือช่อฟ้าสั้น เพราะพบเจอได้เยอะกว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ลองลองเช็คดูนะครับว่ามีช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาว แต่ที่แน่นอน ทั้งสอง เหรียญนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาว มีราคาเกินหน้าเหรียญ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับอย่างสูง ที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ทักทายพูดคุยกันนะครับหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายก็ซื้อขายกันตามปกติ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข นะครับผม ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมา พูดถึง ทั้งจะเป็นการรับซื้อ แล้วก็ปรับราคาให้สูงขึ้นสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดนี้ ก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีทั้งหมดอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยเป็นแบบบาง จริงๆครูโด่งทำคลิปตั้งแต่เหรียญนี้ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตั้งแต่ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญน่ะ ครูโด่งบอกให้เก็บเอาไว้เหรียญใหม่ๆนี่เก็บเอาไว้วันหนึ่งจะมีราคาเกินหน้าเหรียญ เนี่ย ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะเห็นว่าครูโด่งพูดแล้วก็แนะนำมาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ปัจจุบันราคาจะลดลงมานะครับ สมัยก่อนก็ แปด บาทถึง สิบ บาทอะ แปด บาทถึง สิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญก็เกินหน้าเหรียญไป สาม บาทถึง ห้า บาทก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกินหน้าเหรียญ ปัจจุบันถึงแม้เหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงเหรียญปกติก่อน สำหรับเหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันนะ แต่ว่ามีการซื้อขายแบบปะปายมากๆเลย เล่นกันก็อยู่ที่ หก บาทถึง แปด บาทต่อหนึ่งเหรียญสำหรับเหรียญบาง แต่เหรียญหนานี่ราคายังไม่สูง อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งข้อมูล สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่หายาก หายากนะครับ เหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับ ก็ในหนังสือก็มีตั้งแต่ หกล้านกว่าบ้าง บางที่ก็สิบล้านก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากน่าเก็บสะสมในระบบหมุนเวียนเนี่ยคงไม่เจอแล้วล่ะ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ ประกาศรับซื้อนะครับ นั่นก็คือ ดูให้ดีนะครับ การออกแบบดีไซน์ ด้านหลังเหรียญ เป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นี่ครับผมแบบบาง ด้านหน้าก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ เก้า นี่ครับผม การออกแบบดีไซน์ดูนะครับ ด้านหัวเป็นแบบนี้ ด้านขอบเป็นแบบนี้ เฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับ เฟืองจักรแบบห่าง แล้วก็ด้านก้อยก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ครับผม แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็น พระเศียรตรง ขออนุญาตนะครับ ครูโด่งยังไม่มีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรงนะ แต่ครูโด่งมีเหรียญแบบนี้ ครูโด่งเลยนำมาให้ดู นี่คือเหรียญพระเศียรขวาง เก้าสิบ องศา เห็นไหม นี่เหรียญพระเศียรขวาง เก้าสิบ องศา ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งมีเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงเยอะมากนะครับ หลายพศไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึง เหรียญห้าสิบสตังค์ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสิบบาท แต่เหรียญห้าบาทครูโด่งมีพระเศียรขวางอยู่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับ จับแบบนี้เลยเนี่ย จับเหรียญแบบนี้นะ นี่แล้วหมุนดู หนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็นพระเศียรตรง ถ้าเป็นพระเศียรตรงขายใครไม่ได้ครูโด่งรับซื้อนะครับ จากเมื่อก่อน สามพัน ตอนนี้ก็ถ้าเป็นเหรียญสวยๆ ยู เอ็น ซี สูงถึง ห้าพัน บาท เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู หรือถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ พูดง่ายๆคือไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทแน่นอน สำหรับการรับซื้อนะครับ แต่ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำไมครูโด่งถึงมาโฟกัสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการค้นพบค้นเจอแล้วและมีการซื้อขายกันแล้วนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทพระเศียรตรง เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่าไปคิดอะไรมาก จับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดู ถ้าเป็นพระเศียรตรง สตาร์ท สามพัน บาท สวยๆ ออกน้ำทองออกสีม่วง ขึ้นไปถึง ห้าพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญ มีการค้นพบค้นเจอแล้วก็มีการขายแล้ว แล้วถ้าเกิดปี ห้าหนึ่ง แต่เป็นพระเศียรขวาง ถ้าเป็น ห้าหนึ่ง และเป็นพระเศียรขวางมีการรับซื้อไหม รับซื้ออยู่นะครับ ถ้าเป็น ห้าหนึ่ง และพระเศียรขวางรับซื้ออยู่ไหมครับ แต่ว่าก็รับซื้ออยู่นะครับ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยบาท แปดร้อยบาท ก็แล้วแต่สภาพของเหรียญ แต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรตรง เรารับซื้อสูงถึง สามพัน ถึง ห้าพัน บาทแน่นอน ก็ลองลองดูนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้อ กลับมาทำงาน ก็ขอให้ใครที่มีโอกาสได้โบนัส หรือว่าใครที่จะรับโบนัสตอนตรุษจีน ก็ขอให้ได้โบนัสสูงๆนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่ผลงานที่เราทำแล้วก็ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วด้วยนะ อ่ะคลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ โชคดีปีใหม่สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ